ทางเขา ทางเขานะทำไดปฏิวัตินะ บ่ถึงคืบครับบ่ถึงคืบปากทางเขาบ่ถึงคืบ นะครับ สรุปโดยรวมนะพี่น้องเนาะสรุปโดยรวม สรุปโดยรวมกับแบบว่า เหล็กเฮามีหลายส่ำใดยาวส่ำใด ดางตะข่ายเฮามีส่ำใดก็เอาไปตามระยะเบานี่คือว่าบ่าวไก่มีส่ำนี้บ่าวไก่ก็เฮ็ดส่ำนี้นะครับพี่น้องผมคันเฮามีหลายเฮาจะเอาแบบหลังใหญ่กว่านี้ก็ได้เดี๋ยวบ่าวไก่มีอุปกรณ์ข้างหน้าบ่าวไก่จะเฮ็ดให้เบิ่งครับถ้ามีอุปกรณ์ก็เฮ็ดหลังใหญ่ๆให้พี่น้องผมเบิ่งรับชมนะครับผม ตอนนี้มันมีหลังส่ำนี้ครับ แต่เอาส่ำนี้ประมาณส่ำนี้นะครับ ง่าเอาเลิกส่ำใดกว้างส่ำใดเอาตามสภาพของอุปกรณ์เฮามีถ้าเกิดว่า เฮามี ใหญ่กว่านี้หลายกว่านี้เฮาก็จะเฮ็ดเลิกเข้าไปกว่านี้ครับตัวนี้บ่าวไก่เอาสิบเอ็ดตาที่บ่าวไก่เคยบอกไว้นะครับเอาสิบเอ็ด ความสูงกับเมตรสามสิบครับความสูงเมตรสามสิบ ความยาวของกรงรอบตัวนี้เมตรแปดสิบครับ กรงตัวนี้เมตรแปดสิบความสูงของตัวนี้ เมตรสามสิบเซน แล้วก็ดึงตะข่ายดึงด่างเฮาหุ่มเลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่เออไอไซยังสุขุสุขคนครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกบกพาเลาะ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดรอบครับ เฮ็ดรอบเอ่อหลังน้อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำกำลังสิมาเฮ็ดถาปลาครับพี่น้องผมมาเบิ่งวิธีการวัดของบ่าวไก่วิธีการเฮ็ดของบ่าวไก่เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องผม เฮ็ดตามสภาพไม้เฮ็ดตามโอ้ยเฮ็ดตามสภาพเหล็กเฮ็ดตามสภาพด่างด่างเฮามีส่ำใดเอาส่ำนั้นเหล็กมีส่ำใดเอาส่ำนั้นครับพี่น้องผมบ่ได้จำกัดจำกลาง บาดนี้บ่าวไก่ก็ได้เฮ็ดโครงสร้างแล้วล่ะครับบาดนี้สิพา พ่อแม่เอื้อยซะยิ่งไปเบิ่งวิธีการตัด สิเอาดางยาวปานใดสิหุ้มแนวใดแบบใดไปเบิ่งวิธีการหุ้มดางของบ่าวไก่ครับผมไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องผม ดางยังบ่ได้ตัดครับเป็นผ้าดางเป็นตะไคร่ยังบ่ได้ตัดครับยังยาวกองอวกหยวกอยู่พี่น้องผม เหล็กบ่าวไก่ก็ได้เชื่อมแล้วครับ ได้เชื่อมแล้วโครงสร้างเพิ่นครับโครงสร้างเพิ่น ได้เชื่อมแล้วเรียบร้อย เชื่อมหัวจุ่มกันแน่นี้เลยครับพี่น้องผม เห็นแบบนี้เลยครับ สุดท้ายเพิ่นก็เอาเหล็กมาประสานกัน แล้วก็เชื่อมติดกันไว้เลยครับ ความยาวของเหล็กตัวนี้ครับ บ่าวไก่เอาเมตรสามสิบ ความกว้างของกรงนะครับ เมตรแปดสิบเซนครับพี่น้องผมบ่าวไก่เฮ็ดตามสภาพ พื้นด่างบ่าวไก่ของบ่าวไก่เรือซ้ำนี่พี่น้องผมนี่ ด่างเรือซ้ำนี่แต่ปานบ่าวไก่ก็ยังสิบ่หุ่มอยู่ครับ ก็สิเหลืออีกบ่หลายครับพี่น้องนี่ก็สิเหลืออีกประมาณ ซ้ำจังซี่ ก็จะพอดี นี่วิธีการครับพี่น้องผม วิธีการของบ่าวไก่ จะใส่ไม้ไผ่ครับ ใส่ไม้ไผ่สอด สอดตามตาแบบนี้ครับสอดให้มันพอดีสมมติว่าตานี่ ก็เวียนไปกับตานี่ ตานี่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 สอดไปเรื่อยๆครับ สอดจนว่าสุดแผ่นด่างครับ สอดจนว่าสุดเลย บาดอีกฝั่งหนึ่ง เขาจะพื้ด่างออกไว้ครับพี่น้องผม นี่ จะพื้เป็นพื้นผาออกไว้ พอเฮา มัด หัวไว้มัดท้าย มัดหัวพอดีกันแล้ว ก็จะผ้าหมุนครับพี่น้องผม หมุนไปเรื่อยๆพี่น้องผม หมุนให้มันได้พอดีกัน นี่ครับ หมุนไป ก็สิประมาณนี้พี่น้องผมนี่ มันก็จะหุ้มเฮาของรอบเฮาพอดีครับ ก็จะมุมหุ้มพอดี นี่บ่าวไก่ก็สิเอาขนาดนี้บัดนี้เพราะว่าง่าบ่าวไก่ช่องง่าอยู่ซื่อนี่ครับบ่าวไก่ก็จะตัดนี่ฟังทางนี้บ่าวไก่ก็จะสอดคือกันครับพี่น้องผม เดี๋ยวให้บ่าวไก่ตัดก่อนพี่น้อง
เห็นหง
ก็ยังถ่าติดตามรับชมกันอีกเทื่อนึงครับ
เมื่อเอากระดอนแกะ
เดี๋ยวจะเริ่มตัดครับพี่น้องผม เอาประมาณสัก ตัดที่ตัวตอนตัดนี่ไล่ตาที่เรื่องพี่น้อง
มันมืด มันสิเห็นหง มันบ่แก่มันบ่แดด
ตัดให้มันตรงๆเด้อครับ ฉันบ่ตรงนี่จะเฮ็ดยากครับพี่น้อง จะบ่พอดีกัน ตัวนี้เอาไว้ฟังทางนี้ก็เอาไว้เฮ็ดงานครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคันบ่คลิปบ่ยาวบ่ไก่จะเฮ็ดงานให้พี่น้องเบิ่งรับชมเลยครับ สอดครับ สอดครับ สอดตามตาเลยครับพี่น้อง ถ้าคลิปบ่ยาวเกินไปอาจจะแล้วนะครับหลังนี้เพราะว่าเป็นรอบหลังบ่ใหญ่ครับ เป็นรอบตั้งครับ ไล่พอดีไหมครับ ไม้ตัวนี้จะยาวจะสั้นก็ช่างครับบัดยามเราอันนั้นแล้วเราจั่งตัดเอา ว่าแต่ทาง ท้ายเพิ่นเสมอกันครับนี่ นี่พอเสมอกันแบบนี้ครับก็เซา ก็หมุนเข้ามาแล้วก็มัดไว้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนอีกต่อไปครับ พอตัดพอวัดแล้วแล้วก็ ประกอบครับ ฟังทางนี้เอาให้พอดีเลยครับ ฟังทางนี้มัดให้พอดีเลย จะนกบ่อไก่ครับบุบับบุบับอยู่แถวนี้ ตื่นบ่อไก่เฮ็ดเวียก ที่เฮ็ดรอบตั้งครับ บ่อไก่สิเฮ็ดตามสภาพ ด่างครับด่างบ่อไก่เหลือบ่หลาย ตะข่ายบ่อไก่เหลือบ่หลายบ่อไก่ก็สิเฮ็ดตามสภาพเพิ่น บ่ได้เฮ็ดตามแบบปานใดพี่น้องผม เฮ็ดตาม เอาด่างว่าเอาเหล็กว่าเอา เหล็กเหลือส่ำใดด่างเหลือส่ำใด ก็เฮ็ดตาม จำนวนเหลือครับบ่ได้ จำกัดปานนั้นครับพี่น้องผมหลังน้อยสร้างมัน เขาบ่เคยเต็มจังซี่หรอกครับปลาเขารอบ เขาก็เขาให้พ่อนั่นล่ะ มัดเลยครับมัดไว้ ตัวปิดตูดนี่รอบหลังครับปิด ตูดตัวนี้รอบหลัง มาเฮ็ดข้างบนก่อนเดี๋ยวใส่ง่า ใส่ง่าปิดตูด เรื่องนั้นครับจะแล้วบ่ มันอาจจะโดนเกินไปหรือจังใดถ้า รับชมกันครับ อ้าวเสือกอีกเส้นนึงไปใส่เนาะ ยังตัดอยู่หมด ต้องหันนี่ จัดด่างให้ตึงๆครับ เราพยายามจัดด่างเฮ็ดให้ตึงๆ ให้ตึงๆเสมอกันครับมันจังสิงาม ปานบ่ได้เลือกหรอกครับว่างามบ่งามแต่ว่าเฮาพี่ล่ะเบิ่งว่ามันงามตาเจ้าของบ่ เป็นตาบายบ่ซั่นนะพี่น้องผม นี่ จะเป็นแบบนี้รอบบ่อไก่ รอบหัวจรวด ง่ายๆครับ รอบหัวแหลม ถ้าด่างพอก็ ท้ายก็บ่ได้ปิดยากหัวก็บ่ได้ปิดยากครับถ้าเกิดว่าด่างพอคันด่างมันบ่พอก็คือแนวนี้เราก็ได้ตัดด่างอีกต่างหากมาปิดเอา ช่วงนี้เฮ็ดไว้ท่าน้ำก่อนครับ วิธีหุ้มรอบครับ บอกไก่กระบอก พี่น้องเลยเนาะครับเนาะบอกเซียนอาจารย์โอ้ยบอกมือใหม่ที่จะหัดเฮ็ดรอบครับหาใส่น้ำทางให้ทางหน้าทาง บ่อน้ำขึ้นมาใหม่ กงบ่อไก่ตัวกลมๆนี่ครับกงเพิ่นเอิ้นกง บ่อไก่เอา เมตรแปดสิบเซนครับตัวนี้เมตรแปดสิบเซน ตัวตัวนี้ เมตรสามสิบเซนนี่ครับสิประมาณรูปทรง ประมาณนี้ครับนี่ รูปทรงของเพิ่น อย่าติดตามรับชมขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผม เอาด่างตัวนึง มาปิดก้นปิดตูดเพิ่นเดี๋ยวบอกไก่จะตัดออมครับ ตัดออมแบบนี้ครับพี่น้อง ตัดไปเลยครับ มานะจะค่อยเย็บใส่กันเอา ถ้าเฮ็ดแบบ แนวนี้ก็ สำหรับที่ด่างบ่พอครับพี่น้องผมด่างเหลือบ่หลายเฮาก็ ตัดต่อใส่กันเอาเสียดายด่างเสียดายพื้นผ้า ตะไคร้
ดาบเขาเอาอยู่บ่ได้ดาบบ่มี
อืม นี่ครับ เดี๋ยว ตัดได้แล้ว เย็บครับที่นี่ เย็บใส่กันครับ พี่น้องอาจสิห่วยเลยเนาะเสียงนกปุบปับปุบปับอยู่พี่น้อง เสียงนกออกไก่ เย็บให้ติดกันเลยครับ เย็บของใส่กรงเล็กก็ได้ครับพี่น้องผม เย็บใส่ตัวนี้เลยครับ ง่ายดี นี่บอกให้กันจะเย็บง่ายครับ เดี๋ยวถ้ารับชมตอนที่ ดัง หนึ่งด้วยกันแล้วครับ ก็จะเย็บไปสิแล้วครับพี่น้อง เย็บให้ออมเลยครับ เย็บทักเป็นหม่องเป็นหม่องไปเลยครับพี่น้อง คันเราสอดแล้วเทื่อด่างมันขาดมันก็จะขาด หลุดไปนำกันเบิดครับสู่เรา มัด เย็บไปสิดีกว่าครับ จะดีกว่ากัน ถ้าเราสอดจั่งซี้สมมุติว่าเชือกเพิ่นขาดจั่งซี้หลุดทิ้งไปเบิดเลยครับพี่น้องผม ยุ่ยไปเลย ครับผมหลังจากที่เย็บแล้วก็สิประมาณนี้ครับ ก็ตึงๆประมาณนี้ครับ รูปทรงเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องผม นี่ หลังจากที่บ่าวไก่เย็บอ้อมแล้ว ก็จะตึงประมาณนี้เดี๋ยวบ่าวไก่ก็จะมีไม้ตัวหนึ่ง มาดามแบบนี้อีกครับเพราะว่าจะตั้งง่าครับพี่น้องผมเอาไว้จะใส่ง่าง่าเขาก็จังจะตึง จะดีครับพุ่นนี่ครับ นี่ขึ้นมานี่เป็นประมาณนี้ครับตัวนี้บ่าวไก่ก็จะมัดไว้นี้ จะมัดไว้แบบนี้ครับ มัดกล้วยกากบาทไว้เมื่อยามเขาเอาง่าเข้ามา บ่าวไก่ก็จะค่อยบีบเข้าแถวนี้ แถวนี้เขาจะบีบเข้าอีกทีนึงครับ ก็จะพอดี อ่าถ้าติดตามกันดีครับเดี๋ยวบ่าวไก่ หาอุปกรณ์เฮ็ด ง่าด่างง่าอันนี้เฮาก่อนครับ ครับผม รูปร่างลักษณะของง่าครับ บ่าวไก่ก็ตัดแล้วเรียบร้อยครับ ตัดแล้วเราก็มาพับใส่กันพี่น้องผม พับครึ่งใส่กันแล้วก็มาเย็บ เย็บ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 ใส่กันความ ความกว้างมานี่ครับพี่น้องผมความกว้าง สิบเอ็ดตาครับสิบเอ็ดตาความยาวความยาวก็แล้วถึงจะรอบนะครับรอบหลังต่ำหลังสูง ก็เฮ็ดให้มันพอประมาณ ก็ว่าเราได้งามตาแต่ว่าความความยาวบ่าวไก่เอาสิบเอ็ดครับอันนี้บ่าวไก่จะมาสอดครับพี่น้องผมเอาใหม่ เอาใหม่นี่ครับ สอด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  เพื่อว่าจะเอาไปติดตั้งใส่กับตัวรอบนะครับ เดี๋ยวให้บ่าวไก่ สอดซะก่อนครับพี่น้องผม จังจะบ่ได้ช้าเวลาพี่น้องรับชมครับเดี๋ยวจังถาเบิ่งหน้าตาตอนสอดแล้วครับผม สอดในแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับ สอดทั้งสองข้างครับ อ่าออกแล้วก็อยู่ประมาณนี้ทางนี้เราก็จะเหลือไว้ถ้าใส่ช่องง่าเขาครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้พี่น้องผม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นข้างบนครับข้างบนเอาไว้หน่อยๆครับพี่น้อง ไปครับ เอาไปติดตั้งใส่กัน วิธีติดตั้งครับ สอดเข้ามา ทางนี้เป็นช่องทางเขาครับ ตำแหน่งครับ ตัวนี้มัดไว้เลยครับ เชือกเชือก เฮ็ดง่ายๆครับบ่เฮ็ดยาก เบิ่งจบ เบิ่งจบนี่เฮ็ดได้ทุกคนครับ <coughs> เข้าใจง่ายๆครับ เฮากะเอาโลดครับพี่น้องครับผมเฮาจะเอา <coughs> หลังใหญ่หลังน้อยส่ำใด กว้างส่ำใดยาวส่ำใดเฮากะเอาทีนี้เฮาจังมาดึง ตะข่าย ดึงตะข่ายเอาพอดีว่าสิเอาพอดีส่ำใด เฮาก็ตัดใส่ครับ ตัวนี้บ่ได้จำกัดว่า ต้องหลังน้อยหลังใหญ่เสมอไปครับ <coughs> อุปกรณ์เฮามีส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ มัดให้มันอยู่เป็นอันพอมัดจั่งใดก็ได้ครับพี่น้องผม ตัวนี้ก็เอาเรือไว้พอประมาณครับเอาเรือไว้หน่อยหลายถึงก็สิ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามัดบ่แน่นไปมันก็สิหลุดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ ขอดไว้มันไม่หลุดคันบ่ขอดนี่หลุดทุกเทื่อ ระวังยากครับ ยามเราไปใส่ผลมันจั่งมีผลพี่น้องผม ไปขาดในน้ำไปหลุดในน้ำมันห่วยคือหยัง ยามบ่าวไก่ก็อยู่ ติดดงครับพี่น้องติดป่าติดดงจังว่ายามนกป่าเข้ามา นกต่อมันก็สิ นกของบ่าวไก่ก็สิคันหับเอาโลดเด้พี่น้องผม ย่องกันอยู่นี่โลด แต่ว่านกป่าก็บ่กล้าสู้หรอกครับ มาหาหะเบิ่งซื่อๆ มายามๆเบิ่ง นะครับเดี๋ยวจังพาเบิ่งขั้นตอนต่อไป หลังจากเบไปเฮาก็มา รอยนะครับ รอยตัวนี้เย็บขึ้นไปเรื่อยๆเย็บขึ้นไปให้ติดกันซะก่อนเฮาจะมาแต่งง่าข้างในครับ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยพี่น้องผม เดี๋ยวให้บ่าวไก่เย็บซะก่อนร้อยซะก่อนครับพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวไก่สิมาอธิบายให้ฟังอีกเทื่อนึงครับมันจะโดนบ่าวไก่ก็จะนี่ครับเป็นแบบ ก็จะเย็บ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 จนสุดครับ เย็บจนสุด เดี๋ยวให้บ่าวไก่เฮ็ดซะก่อนครับ มันคลิปจะยาวเกินไปครับพี่น้องผม ครับผม เย็บแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้ครับบ่าวไก่ก็จะเย็บขึ้นมาทั้งสองฝั่ง บ่มีช่องว่างครับบ่มีช่องว่างเลย บาดก็สิมาเหลือแต่งง่าในครับ แต่งง่าข้างใน นี่ครับก็สิเป็นประมาณ นี้ครับ นี่ เดี๋ยวเรือแต่งหน้าครับ มาดูกัน เฮ็ดแนวใด เราไก่กับสิมัดใส่นี่ก่อนพี่น้องผม มัดเอาระยะซะก่อน ระยะที่มันตึง พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ที่นี่มามัดข้างบนก่อนครับ กำลังจะเข้าท่าแล้วครับพี่น้องผม กำลังจะได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตัวนี้เขาก็จะดึงอีกครับพี่น้องผมดึงให้ตึง อืมจะถึงประมาณนี้ครับ ดึงให้ตึงเลยครับ นี่ครับ มาแต่งหน้าในกันครับพี่น้องผมมาดึง ดึงแต่งหน้าในกัน ช่วงนี้อาจจะโดนนะครับพี่น้องผม เพราะว่า เป็นช่วงที่ แต่งหน้า หน้าเฮาต้องเฮ็ดสีดีๆในจักหน่อยพี่น้องผม เดี๋ยวยังได้ให้บ่าวไก่แต่งก่อนก็ได้ครับจังถารับชมมันจังสีคลิปบ่ยาวครับพี่น้องผม เดี๋ยวจังถาเบิ่งหน้าตาตอนแล้วครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเขา ทางเขาเฮาก็จะเฮ็ดประมาณนี้ครับ หน้าก็ประมาณสองนิ้วครับประมาณสองนิ้ว ข้างบนก็จะน้อยกว่ากันครับข้างบนนี้ก็จะน้อยกว่ากัน เฮ็ดให้มันตึงๆครับปลาขมาจะบ่ได้ระแวง ก็จะปรึดปรึดเข้าไปเป็นบาเด้ <laughs> เรียบร้อยครับ รอบส่งหัวแหลมครับ นี่ ลึกก็จะประมาณนี้ครับ ลึกก็จะประมาณนี้ ข้างล่างเขาก็โยงมา มาไปตรงจุดนี้ครับ โยงแต่งหน้า หัวแหลมๆก็จะประมาณนี้ครับ หัว หลังจากที่เฮา ยึดมาครับ ยึดตัวนี้ ดึงเข้ามาดึงเข้ามาสองฝั่ง ดึงเข้ามาก็มัดกันมา นี่ครับผม เสร็จไปหนึ่งหลังครับรอบสวยๆอีกหนึ่งหลัง พอดีครับ ตัวนี้หรือว่าพี่น้องบ่มักมันห่าง พี่น้องก็เอาเสือกมัดเข้ากัน กึบมัดหนีบเขาอีกจักหน่อยก็ได้ แต่ว่าไกว่าซ้ำนี่เขาปลาตัวใหญ่ๆซ้ำหนึ่งกับบ่ตื่นบ่ระแวงครับ เขาดีตึงๆครับ สวยงามครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ก็จะเจาะทีเอาปลาเข้าผสานกะสิเอามือล้วงเอาจกเอา ครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยรอบสวยๆหนึ่งหลัง สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนครับผม ผู้ใด บ่เข้าใจตรงใดส่วนใดก็จังคอมเมนต์มาถามเบาไก่ได้เด้อครับพี่น้องผมวิธีเฮ็ดรอบ ง่ายๆครับ ตั้งกึบสะดวกพี่น้องผมนี่ ทางเข้า ทางเข้านะทางใดบ่สิว่าซั่นน่ะ บ่ถึงคืบครับบ่ถึงคืบปากทางเข้าบ่ถึงคืบ นะครับ สรุปโดยรวมนะพี่น้องเนาะสรุปโดยรวม สรุปโดยรวมกับแบบว่า เหล็กเฮามีหลายส่ำใดยาวส่ำใด ด่างตะข่ายเฮามีส่ำใดก็เอาไปตามระยะเบานี่คือว่าบ่าวไก่มีส่ำนี้บ่าวไก่ก็เฮ็ดส่ำนี้นะครับพี่น้องผมคันเฮามีหลายเฮาจะเอาแบบหลังใหญ่กว่านี้ก็ได้เดี๋ยวบ่าวไก่มีอุปกรณ์ข้างหน้าบ่าวไก่จะเฮ็ดให้เบิ่งครับถ้ามีอุปกรณ์ก็เฮ็ดหลังใหญ่ๆให้พี่น้องผมเบิ่งรับชมนะครับผม ตอนนี้มันมีหลังส่ำนี้ครับ แต่เอาส่ำนี้ประมาณส่ำนี้นะครับ ง่าเอาเลิกส่ำใดกว้างส่ำใดเอาตามสภาพของอุปกรณ์เฮามีถ้าเกิดว่า เฮามี ใหญ่กว่านี้หลายกว่านี้เฮาก็จะเฮ็ดเลิกเข้าไปกว่านี้ครับตัวนี้บ่าวไก่เอาสิบเอ็ดตาที่บ่าวไก่เคยบอกไว้นะครับเอาสิบเอ็ด ความสูงกับเมตรสามสิบครับความสูงเมตรสามสิบ ความยาวของกรงรอบตัวนี้เมตรแปดสิบครับ กรงตัวนี้เมตรแปดสิบความสูงของตัวนี้ เมตรสามสิบเซน แล้วก็ดึงตะไคร่ดึงด่างเฮาหุ่มเลยครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่มอพ่อแม่พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เราลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผมคลิปหน้าฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงใจแรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ